หนึ่งในอาวุธตัวป่วนในสงครามรัสเซียยูเครน ไฮมาร์ส เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไฮมาร์สเป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้องที่มีความแม่นยำสูง ถูกพัฒนาโดยบริษัทล็อกฮีดมาร์ติน ประเทศสหรัฐอเมริกา และมันก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่ถูกส่งไปในสงครามรัสเซียยูเครนเมื่อกลางปีที่ผ่านมา ซึ่งการมาของไฮมาร์สมันทำให้กองทัพรัสเซียต้องปวดหัวกับขีดความสามารถของมันในการทำลายพื้นที่สำคัญทางการทหารในแนวหลังของกองทัพรัสเซียที่อยู่ไกลเกินกว่าระยะปืนใหญ่ของยูเครนจะยิงถึง อย่างเช่นคลังอาวุธ ศูนย์บัญชาการ ค่ายทหาร และอื่นๆอีกมากมาย จนเป็นเหตุให้กองทัพรัสเซียในบางพื้นที่ต้องทำการถอนทหารออกไป เนื่องจากพวกเขาขาดเสบียง กระสุน และยุทโธปกรณ์ต่างๆของพวกเขานั้นถูกทำลาย โดยสิ่งที่ทำให้ไฮมาร์สมีความสามารถในการโจมตีได้ไกลกว่าปืนใหญ่สนามที่มีระยะยิงสูงสุดเพียง สี่สิบ กิโลเมตร นั่นก็คือจรวดที่ถูกติดตั้งบนไฮมาร์สที่มีระยะยิงได้ไกลถึง แปดสิบ กิโลเมตร มากกว่าระยะยิงของปืนใหญ่ถึง สอง เท่า และจรวดพวกนี้นำวิถีด้วย จี พี เอส ทำให้การยิงจรวดของไฮมาร์สนั้นง่ายและมีความแม่นยำสูง ขอเพียงแค่รู้พิกัดของศัตรูในแผนที่ ซึ่งพิกัดอาจจะได้จากโดรนสอดแนมในพื้นที่ หรือเครื่องบินสอดแนมของนาโต และเมื่อรู้พิกัดแล้ว พิกัดที่ได้จะถูกส่งมายังเครื่องระบุตำแหน่ง จี พี เอส ในไฮมาร์ส หรือพลยิงก็สามารถที่จะระบุตำแหน่งเป้าหมายเองก็ได้ และหลังจากระบุเป้าหมายเสร็จสิ้น ก็สามารถที่จะทำการปล่อยจรวดไปยังตำแหน่งเป้าหมายนั้นได้ทันที และเมื่อทำการยิงเสร็จแล้ว ก็สามารถเคลื่อนย้ายไฮมาร์สเพื่อหนีออกจากตำแหน่งยิงเดิม เพื่อหลีกเลี่ยงการโดนยิงสวนกลับจากฝั่งรัสเซีย ซึ่งในปัจจุบันกองทัพยูเครนได้ทำการยิงจรวดไฮมาร์สไปแล้วมากกว่า เก้าพันห้าร้อย ลูก สร้างความเสียหายให้กับกองทัพรัสเซียไม่สามารถระบุเป็นจำนวนเงินได้ และก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยไฮมาร์สถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของกองทัพรัสเซีย ซึ่งในหลายๆ ครั้งมีการตอบโต้ไฮมาร์สโดยการใช้อาวุธต่างๆ อย่างขีปนาวุธร่อน ปืนใหญ่ และโดรนคามิกาเซ่ระดมโจมตีไปยังจุดที่คาดว่าเป็นตำแหน่งที่ตั้งของไฮมาร์ส แต่กองทัพยูเครนก็แก้เกมโดยการวางเป้าลวงที่ถูกทำขึ้นมาลักษณะคล้ายกับไฮมาร์สเพื่อหลอกล่อกองทัพรัสเซียให้ยิงจรวดใส่เป้าลวงนั้น ทำให้ในหลายๆ ครั้งกระทรวงกลาโหมรัสเซียมีการรายงานถึงการทำลายไฮมาร์สได้มากกว่าจำนวนจริงที่ทางสหรัฐนั้นมีการส่งให้ แต่สิ่งที่พวกเขาทำลายไปนั้นไม่อาจทราบได้ว่าเป็นไฮมาร์สจริง หรือไฮมาร์สปลอม และในอนาคตไฮมาร์สจะได้รับจรวดแบบใหม่รุ่น เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ ซึ่งมันจะทำให้ไฮมาร์สมีพิสัยการโจมตีได้ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร ทำให้มันมีขีดความสามารถมากพอที่จะทำลายสะพานไครเมียจากระยะไกลได้ และมันก็จะเป็นหนึ่งในอาวุธตัวป่วนในสงครามรัสเซียยูเครน จนกว่าสงครามนี้จะจบลง